เฮ้สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะวันนี้ก็จะมาทำจะมาทดลองดูนะคะว่าถ้าเกิดว่าน้ำแข็งกับสแตนเลสเก้าอี้สแตนเลสนะก็ เราเอามาแบบเอาน้ำแข็งมาถูไว้นะคะ ค่ะนะคะแล้วเราก็จะรอดูว่ามันจะเกิดกิริยายังไงกันบ้างคะเดี๋ยวกันเลย ไป ไปค่ะมาแล้วค่ะยิงก็มีน้ำแข็งค่ะ น้ำแข็งอยู่ในแก้วนะ ซึ่งละลายแล้ว ไม่รู้ทำไม คนถ่ายให้อีฟก็คือพี่ส้มใช่ไหม ขอเสียงหน่อยเร็ว
ค่ะ
โอ้ พี่ส้มมาเป็นทีมงานให้ค่ะ โอเค เดี๋ยวอีต้องถือด้านใต้ พอดีเอาไว้มาด้วย เราไปดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไร ตามไปเรื่อยๆค่ะ นี่ไข่กวางนี่ไข่กวางนี่ไข่กวางนี่นี่ไข่กวาง นี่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 ไข่กวาง โอเคค่ะตอนนี้ค่ะมันก็เป็นกลายเป็นไอ้น้ำเป็นไปเลย ส่วนเรื่องพื้นอย่าไปสนใจค่ะเดี๋ยวนี้มีไม้ถู มีไม้ถู นี่นะคะ พี่ส้มรู้สึกเป็นไงบ้างที่เห็นของแบบนี้ มันกลายตาไหม เนี่ยเดี๋ยวอีจะลองถือ ปึ๊บปึ๊บดูซิว่ามันจะเป็นยังไง มันจะย้อนกลับคืนเหมือนเดิมไหม โอ้เปียกแขน อุ้ยดูดิมันกำลังขับเหรอ ดูดูดูมันกำลังขับ พี่ส้มขยับมายืนอยู่ข้างๆก็ได้ นี่ทุกคนดูดิมันก็ นี่เห็นไหมเนี่ยมันเป็นไอ้น้ำ เดี๋ยวอีฟจะลองเช็ดดูนะคะว่ามันจะเป็นอย่างไรนะคะมาดูกัน ถ้าอยากให้อีฟทดลองอะไรอีกก็ คอมเมนต์มาด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่มีใครคอมเมนต์อีฟก็ยังไม่ทำนะแต่มีคนคอมเมนต์แล้วก็ทำค่ะ โอ้สะอาดเพียบเลยโอ้อีฟเจ๋งมาก ชมตัวเองโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมาทดลองแบบชัดๆกันเลยค่ะ อ่ะมา เดี๋ยวหนูต่อไปตอนนี้ อันนี้มือยิ้มถือนะพี่ส้มไม่ได้ถือพี่ส้มก็จะดูกันว่าพี่ส้มก็จะดูผลลัพธ์ของยิ้มเหมือนกัน แต่ตอนนี้พี่ส้มไปแล้วเดี๋ยวเราลองมาถูกันนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้ว <laughs> เป็นน้ำแข็งแตก ถามว่าอีทำไมอีไม่ไปโรงเรียน อีนะคะ ก็ อีไม่สบายค่ะ เหลือน้ำแค่นี้เราก็เทค่ะ ส่วนใต้นี้ก็เอามาถูพื้น ก็ยีเตรียมไว้มาถูแล้ว อุ้ยแมงนี่มาจากไหนวะ อีเชื่อว่าหลายๆคนนะคะ ก็ต้องมีจุดอ่อนกันทุกคนนะ ไม่ใช่ว่าไม่มีใครเลยนะคะ ไม่มี อีจะลองเขียนดูค่ะ เฮ้ย ดูดิ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเกิด เฮ้ย มันกลับคืนอ่ะ ดูดูดู อีเชื่อว่าเนี่ย น้ำแข็งกับสแตนเก้าอี้สแตนเลสก็ต้องมีทุกบ้านอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเก้าอี้สแตนเลสใครบ้านใครไม่มีก็ ไปลองหากระดานอะไรต่างๆของสแตนเลสมาก็ได้นะคะ อีฟไม่ได้ว่าอะไร เราอีฟลองเช็ดดูค่ะ จะเช็ดค่ะ เช็ดเก้าอี้นะคะ เพื่อไว้ให้คนอื่นนั่งด้วย แต่อีฟเอากระดาษเช็ด อันส้มไทยหน้าหนู ส้มเอาไทยหน้าหนู เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับทดลองในวันนี้ ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ เอาละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย